ไปดูภารกิจไล่ล่างูจงอางที่บ้านโคกกอจังหวัดตรังค่ะ ตามข้อมูลที่ชาวบ้านแจ้งว่าเป็นดงอสรพิษ มีงูกัดคนตายมาแล้ว วันนี้ภารกิจยังคงไม่เสร็จสิ้นนะคะ เชื่อว่าอาจจะยังมีงูมีพิษเหลืออยู่อีกจำนวนหนึ่งค่ะ หน่วยกู้ภัยนครศรีธรรมราช จังหวัดสุราษฎร์ธานีและทีมปราบอสรพิษ เข้าจับงูจงอาง ซึ่งมีความยาวกว่า 4 เมตร ในสวนยางพาราและป่ารกทึบ ในหมู่บ้านโคกกอ ตำบลบ้านโพ อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ ชาวบ้านแจ้งว่าในป่าแห่งนี้มีงูจงอาง งูเห่าอาศัยอยู่อย่างชุกชุม แล้วก็เคยมีงูกัดคนตาย นายเอกรัตน์ยศกิจหนึ่งในทีมปราบอสรพิษให้ข้อมูลว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจในพื้นที่ หลังจากที่ใช้รถแบ็คโฮเข้าเคลียร์พื้นที่และพบงูเห่า1ตัวเมื่อวาน แต่การทำงานค่อนข้างจะยากลำบากนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ถูกงูกัด1คนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ทีมงานพยายามจะออกหางูเพิ่มเติม แล้วก็ไปพบงูจงอางขนาดยาวประมาณ1เมตรเพิ่มอีก1ตัว นายจิรศักดิ์สมาธิแพทย์ประจำตำบลบ้านโพบอกว่าหลังจากที่จับงูได้ชาวบ้านก็ค่อนข้างจะสบายใจมากขึ้นนะคะ เพราะขวัญผวาเห็นงูเลื้อยข้ามถนนไปมาอยู่ทุกวันแล้วก็ไม่เคยจับได้ แต่เชื่อว่ายังมีงูอาศัยอีกจำนวนหนึ่ง เพราะในทุกๆวันชาวบ้านยืนยันว่ามีงูทั้งขนาดเล็กและใหญ่เลื้อยออกมาให้เห็นค่ะ